ในการถ่ายภาพ Portrait การจัดภาพให้สวยนั้นที่จริงแล้ว มันก็เหมือนกันกับการจัดภาพอื่นๆตามหลักของการจัดภาพ สิ่งที่สำคัญมากที่สุดที่จะทำให้ภาพ มีความสวยงามนั้นมี การใช้ หลักของการจัดภาพอยู่3ประการ 3หลักด้วยกัน ก็คือจะทำอย่างไรให้ภาพมีจุดเด่น นะ จุดเด่นที่สวย จะทำอย่างไรให้ภาพ มีความกลมกลืนกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน หรือ เป็น unity กัน อีกอย่างหนึ่งก็คือจะทำอย่างไรให้ภาพ มีความสมดุลหรือ balance กันในภาพ เราก็จะใช้หลักที่สำคัญ3ตัวนี้เป็นตัวจัดภาพเหมือนกันกับ ศิลปะอย่างอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นจะถือหลักนี้เป็นหลักที่สำคัญในการจัดภาพ ทีนี้ ในการถ่ายภาพ เราก็จะมี เรื่องกฎที่จะนำมาใช้ สำหรับการจัดการถ่าย ให้ ง่ายขึ้นนะแล้วนำมา ใช้สำหรับกฎ3ตัวนี้ เรื่องที่สำคัญมากที่สุดที่นิยมใช้กันก็คือ เรื่องของกฎ3ส่วน ในการถ่ายภาพ เมื่อเราได้กฎ3ส่วนในการถ่ายภาพเราก็จะต้องนำมาจัดให้มีจุดสนใจวางอย่างไร ให้ balance อย่างไร ให้มีความกลืนกันอย่างไรในภาพนะครับ ทีนี้ในเรื่องของกฎ3ส่วนนั้น เรื่องที่สำคัญ ในเรื่องนี้ก็คือ เรื่องของสัดส่วนเรื่องของการแบ่งส่วน นะครับ ในเรื่องของการแบ่งส่วน หรือสัดส่วนที่สำคัญ โดยทั่วๆไปแล้วเราก็จะแบ่งเป็น3ส่วน นะครับ3ส่วนเป็นอย่างไร3ส่วนมันก็จะมี2แบบก็คือ3ส่วนในแนวนอน นะครับ3ส่วนในแนวนอน เวลาเราจัดน้ำหนักของแนวนอนน้ำหนักมันก็จะอยู่ข้างล่าง ส่วนบนนี่ก็จะเป็น ส่วนที่ เบาส่วนที่ น้อยลงมาเพราะฉะนั้นเมื่อ เป็นอย่างนี้ สัดส่วน ก็จะเว้นสัดส่วนข้างล่างเนี่ย กับข้างบนเนี่ยให้เหมาะสมโดยที่แบ่งส่วนเบาๆเนี่ยให้เพิ่มขึ้นเป็น2ส่วน ส่วนล่างที่หนักเนี่ยให้ มี1ส่วน ภาพมันก็จะดูแล้ว สมดุลดูแล้วมีความ balance มีความเข้ากันได้ เหมือนกันกับแนวตั้งเราก็แบ่ง สัดส่วนออกเป็น3ส่วนเช่นกันนะครับ ถ้าหากว่าเราจะให้น้ำหนักมากด้านใดด้านหนึ่ง เราก็ จัดวางสัดส่วนให้ถูกต้องคือ ส่วนที่หนักมากๆเนี่ยก็ควรที่จะ ให้ใช้ ส่วนเดียว ส่วนเบาเนี่ยก็จะเป็น2ส่วน ภาพมันก็จะดูแล้ว สมดุลภาพ ก็จะดูแล้ว มีความ balance กัน ก็จะทำให้ สวยงามมากยิ่งขึ้น แล้วถ้าหากว่าเราเอาสัดส่วนที่เป็นแนวนอนกับแนวตั้งมาซ้อนกัน ก็จะได้ เป็นช่องต่างๆ9ช่อง การใช้เข้าช่องนี้ก็เหมาะสำหรับการแบ่งวางจุดสนใจ การแบ่งวางน้ำหนักต่างๆให้ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ถ้าเรา วางจุดสนใจเนี่ย สิ่งที่ควรวางก็คือจะวางตามตำแหน่งตัดของ จุดตัดมีอยู่4จุดใน9ช่องนะครับ ส่วนที่เหมาะสมมากที่สุดก็คือ วางจุดสนใจ ตามระดับสายตาตามจุดสนใจที่นิยม ใช้กันมากที่สุดก็เป็น ทางบน ด้านซ้ายมือ นะครับเป็นจุดสนใจที่ นิยมใช้แล้วก็สวยงามมากที่สุดส่วนอื่นๆนั้น ก็จะเป็นจุดสนใจที่ใช้เหมือนกัน แต่นิยมใช้รองลงมาก็คือ ทางด้าน บนขวามือ นะครับ ก็นิยมใช้ แต่ว่า มันก็ไม่ดีมากนัก จะต้องหาอย่างอื่นเข้ามา นำสายตาหรือหาอย่างอื่นเข้ามาเพิ่มทำให้จุดสนใจเนี่ยเด่นมากขึ้น ก็จะทำให้ ภาพนั้นชวนมอง ในการถ่ายภาพ Portrait ก็เหมือนกับการถ่ายภาพชนิดอื่นๆ นั่นแหละ เราก็ควรที่จะมอง หาจุดสนใจ ที่จะจัดวางให้ตรงกับ จุดตัด ของ ช่อง9ช่องนี้นะครับ ในทั้งหมดในช่อง9ช่อง ที่เรานำมาใช้ จัด ทั้งหมดนี้นะครับมาใช้ในการถ่วงน้ำหนักมาใช้ในการ จัดวาง ทำให้ เราสามารถจัดภาพได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำให้ภาพเนี่ย ดูแล้ว สวยงามมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะใน กฎ9ในสัดส่วนของ9ช่อง เราจะนำมาใช้ในการจัด สมดุลของภาพ ทำให้การจัดสมดุลของภาพเนี่ยง่ายขึ้น นะครับให้ สมดุลกันให้เหมาะสมกัน ตามหลัก ที่บอกมาข้างต้นคือ ใน9ช่องเราจะแบ่งน้ำหนักส่วนที่หนักมากเนี่ยไว้3ช่อง ที่เหลือเนี่ยอีก6ช่อง ก็จะเป็นลักษณะของน้ำหนักเบา ส่วนเราจะวางตรงไหนอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ ให้ดูความเหมาะสมให้ดูความ balance ให้ดู การถ่วงน้ำหนักให้พอดีกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่า เราวางไม่เหมาะสมเนี่ยภาพมันก็จะไม่สมดุลกัน แต่ในเรื่องของสัดส่วนตรงนี้นะครับถ้าง่ายๆเนี่ยลองไปดูภาพตัวอย่างนะครับเราก็จะเห็นว่า ใน ภาพที่มีน้ำหนักเยอะๆเราก็จะจัดไว้แค่3ส่วน ส่วนน้ำหนักเบาเนี่ย เราจัดไว้6ส่วน ซึ่งวางแตกต่างกันไป แต่สรุปแล้วก็คือ จะต้องมีความสมดุลกัน ดูแล้วไม่ขัดตา ดูแล้วเนี่ยมีความเท่ากัน ไม่ว่าในเรื่องของ ทิศทางไม่ว่าในเรื่องของน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยนะครับดูแล้วมันกลบกลืนเข้ากันได้ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ ผู้ที่ถ่ายภาพ จะต้องไปศึกษา จะต้องไปดู จะต้องไปฝึกดู มันก็จะทำให้เรา สามารถที่จะจัดภาพได้รวดเร็วแล้วก็จะทำความเข้าใจเกี่ยวกับน้ำหนักเกี่ยวกับ ความสมดุลเกี่ยวกับการวางจุดสนใจได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็รวดเร็วมากขึ้น ก็สามารถ กะเกณฑ์กะระยะอะไรต่างๆทำให้ภาพ ดูสวยงามแล้วก็ ถ่ายภาพได้รวดเร็วยิ่งขึ้น ขอให้ไปฝึกหัดฝึกถ่ายฝึกดูให้เยอะๆนะครับ